กลุ่มกิ่มมากเลยนะ เจตนาอะไรกับกอฟฟี่หรือเปล่า
แอบขอเบอร์กันละอ่ะมี อีกแล้วมีอีกมีมาอีกเขามีมาเรื่อยๆนะกอฟฟี่อ่ะไปรับ
เดี๋ยว อีตาเมื่อกี้คิดอะไรกับกอฟฟี่หรือเปล่า
คิดแน่นอนคิดชัวร์
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแอบกินน้องกอฟฟี่ของฉันเนี่ย เฮ้ยรถอ่ะ เฮ้ยรถอ่ะ โอเคอ่ะ
อ่ะมาเรื่อยๆเลยนะคะมาเลยสำหรับของน้องกอฟฟี
เฮ้ย ไปแกว่า31195อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนอ่านเลขประจำตัวก่อน
่
ขอถ่ายรูป
อุ้ยตายแล้วมีแฟนคลับ
เฮ้ยขึ้นมาได้ไหมพี่เขาลงไปไม่ได้
ขึ้นมาขึ้นมาเอางี้เดี๋ยวลงไปถ่ายกันล่างเวทีเดี๋ยวลงไปถ่าย
เอางี้เดี๋ยวพี่แลกเบอร์ให้ไปคุยกันหลังเวที
มีอีกไหมครับน้องรุ่นหนูรุ่น100ใช่ไหมอ่ะมีไหมฮะรุ่น100มีอีกป้ามีอีกไหมอ่ะโอเคตอนนี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวขึ้นมาโชว์ตัวอีกรอบหนึ่ง
รุ่นร้อยรุ่นร้อย ไม่มี เดี๋ยวรอบสองมาอีกมาเรียกคะแนนได้อีกขอเสียงปรบมือ
โอเคขอเสียงให้น้องกาแฟด้วย มาท่านต่อไปเลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะขอเรียนเชิญน้องณัฐพงศ์นะครับฉายาตานานน้องณัฐพงศ์ฉายาตานานเรียนเชิญเลย
ลูกสาวแน่ๆลูกสาวแน่ๆเดี๋ยวก็เหมือน
อุ้ย เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็เหมือนนี่กอฟฟี่เดี๋ยวก็เหมือนกอฟฟี่เชื่อเถอะ
ไม่ใช่กาแฟแล้วล่ะ
นะแต่งสวยแต่งสาวฉันไม่กิน
เฮ้ยตาหวานมาก
ฉันไม่กินบอกเลยคำนี้
หันไป
น่ารัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยเร็วแนะนำตัวหน่อย
ครับผมชื่อณัฐพงษ์ชัยยาตานันท์ครับชื่อเล่นชื่อนัท จบจากที่นี่ไปรุ่น 95 ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ปี 4 ครับผม
ฮัลโหลอ่ะ
เอาเรื่องเลยเลยลูก
เรียนอยู่ปี 4ที่ไหนลูก
ที่พระจอมเกล้าธนบุรีครับ
พระจอมเกล้าธนบุรีคณะอะไรฮะ
เด็กมตท
คณะอะไรคณะอะไรคณะ
เดี๋ยวเป็นข่าวนะครับพี่
อะไรนะลูก
อะไร
คณะวิศวกรรมครับภาควิชาไฟฟ้าครับ
โฮ้ยเด็กวิทย์วะ เด็กวิทย์วะ
หนูมีค่าเทอมหรือยังลูก
ช่วงนี้ขัดสนอยู่เหมือนกัน
พี่ก็เหมือนกันเลยค่ะ
แล้วแกจะถามทำไมอ่ะเดี๋ยวให้น้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
น้อยน้องเลย
ชื่อนัทครับ
น้องนาร์ทเดินโชว์ตัวหนึ่งรอบอ่ะขอซาวด้วยจ้า
ของสาว
อ่ะขอซาวด้วยอ่ะบายเดิน
มีสาวเท่ๆแมนๆหน่อย
โบกมือหน่อยนะ
สาวเท่ๆแมนๆ
อ่ะกรี๊ดมากรี๊ดเสียงกรี๊ด
เก๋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 
เออ หืม ชนีน้อยแถวหน้านี่นะ
ข้างหลังนี่ยังไงเนี่ย
กรี๊ดกันละริกละรีกันใหญ่นะเนี่ย
กี่เด็กกี่เด็ก
น้องนาทนั่นเองน้องนาท น้องนาทน่ะ
ครับผม
อ้อยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย
เขินนะครับ
น้องนัทเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนของเราหน่อยแล้ว
ก็ ผู้เข้าประกวดเบอร์อื่นเนี่ยก็เล่าความประทับใจในด้านที่ดีไปแล้วนะครับผมเนี่ยก็มีความประทับใจนะครับในด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ยังไงฮะ
ใช่แล้ว
จะสาย dark เหรอสาย dark เหรอไม่ถือ
ไม่
dark เหรอเอาว่าไป
ก็คือความประทับใจนะครับก็คือตอนเรียนอยู่ม.ปลายเนี่ย
อ่าฮะ
กำแพงโรงเรียน มันสั้นข้างห้องปกครองครับ
ใช่
หลังจากนั้นเนี่ย
เตี้ยมันเตี้ยเขาเรียกมันเตี้ยกำแพงบ้านไหนมันสั้นวะ
สอบสมัยนั้นคือมันสั้นครับ
อ๋อโอเคมันสั้น
คือสมัยนั้นเนี่ยผมเป็นเด็กติดเกมมากครับแล้วก็จะอาศัยกำแพงโรงเรียนเนี่ยกระโดดออกไปนะแล้วก็เล่นเกม
อ่า อ่าฮะ
<laughs> ก็คือเป็นความประทับใจที่สุดของผมครับที่ได้ออกไปเล่นเกม ในช่วงม.ปลาย
ดีความประทับใจ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก
พี่บอกอย่างหนึ่งได้ป่ะตอนนี้รุ่นน้องได้ฟังอยู่นี่ก็โทษพี่นัทได้เลย
แต่ว่า
เพราะเขาเป็นคนเดียวเป็นคนแรกที่ขึ้นมาประกาศว่าที่ข้างห้องปกครองมีจุดโหว่สามารถโดดได้
แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังปรับปรุงกันอยู่
ก็ใช่ไงเพราะเขาปรับปรุงให้สูงขึ้นน้องกระโดดไม่ได้แล้วไง
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะเอารั้วหนามกั้นแล้วนะ
แย่เลย แต่มันก็ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ
เรียกว่าอย่าเรียกว่าเป็นความประทับใจดีกว่าเรียกว่าเป็น
แล้วทำไหมแล้วทำไหม
ใช่
วีรกรรมสมัยเรียนดีกว่า
ใช่ครับผม
เอาความประทับใจมั่งสิเธอ
โอเคความประทับใจจริงๆแล้วนะครับก็คือ การที่วัดลาดเราเนี่ยติดกับที่วัดราชโอรสารามใช่ไหมครับดัง
ครับ
ใช่จ้ะไม่น่าติดวัดพระแก้วแน่นอน
นั้นเนี่ย พี่แหมอย่าขัดสิครับดังนั้นเนี่ย
แหมพี่แว่นแดง
โรงเรียนเราเนี่ยจึงมีการ ปฏิสัมพันธ์กับวัดใช่ไหม
ถูก
มีการตักบาตร
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย ช่วงกลางวันนะครับผมเป็นเด็กห้องปกครองนะครับก็จะไปเอาข้าวที่พระฉันนะครับจากที่วัดเนี่ยมากินต่อนะครับแบ่งเพื่อนๆกิน
เขาเรียกว่าข้าวก้นบาทข้าวก้นบาท
ใช่ข้าวก้นบาตรนะครับ
อ๋อมา
นั่นคือความประทับใจที่อยู่ที่นี่ครับ
เอาความประทับใจ
คือเรียกว่าเป็นความผูกพันระหว่างโรงเรียนแล้วก็วัดนั่นเอง
ทำให้เราแบบว่าอิ่มท้องอยู่สบายโดยไม่ต้องเสียตังค์
ใช่ ใช่ครับ
ตังค์ที่เหลือก็ไปเล่นเกม
ถูกต้องไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันตังเก็บครับ
โอ้ยไม่ใช่ อ่ะ น้องนัทเรียกดอกไม้เลยจ้ะอ้อนแม่ยกทั้งหลายเลยอ่ะ
อ่ะ
ดอกไม้
โอ้ย
โอ้ยบอกให้เรียกดอกไม้
ดอกไม้
เขาหมายถึงว่าใครอยากจะช่วยผมอยากจะให้ผมก็เอาดอก
ดูสิ
ไม่ใช่เรียกดอกไม้กับดอกไม้ดอกไม้
ว่าหน้าเรายังซื้อตรงอีกอ่ะ
นี่จะบอกให้เรียกติ๊บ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 
เอามาแล้วมาแล้วไม่ต้องเรียกแล้วเนี่ย
มาแล้ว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 
ก็
มาแล้วอ่ะรับเลยรับเลยอ่ะ
แหม ข นาดกวนทีนขนาดนี้ยังได้เนอะ เฮ้ยอะไร
อะไรเนี่ยชะนีแถวเนี้ยเนี่ยอะไรเป็นอะไรกัน
นี่เด็ก
โดนใครเหยียบชอบเหรอไม่ได้หรอกของฉัน
เดี๋ยว ใครทำกระเพาะปลาหกใส่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็กรี๊ดลั่นเลยเนี่ย
เอาน้ำร้อนสาดเลยเนี่ยนั่งกรี๊ดกันเนี่ย
อาจารย์ ค่ะอาจารย์เข้ามา
สวัสดีครับคุณครู
อาจารย์
วายไม่บอกเดี๋ยวเรตติ้งตกเดี๋ยวเรตติ้งตกค่ะครู
อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยว เรตติ้งตกครู
มีไหมฮะอยู่ไหมฮะรุ่นอะไร
อย่าพูดไปเปิดเผยสิว่าครู
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
รุ่น 95 ครับผม
อ่ะ95รุ่น 95มามีอีกหรือเปล่าอุ้ยมาแล้ว
95 มา 95 ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว
น้องนีวิ่งกันมาแบบ หน้าตาสดชื่นนะฮะ
รุ่นเธอไม่ใช่95นะแต่เธออยากมาให้พี่เขาใช่ไหม
มีอีกไหมฮะมีอีกไหม
จะรู้หรอ
รุ่น95รุ่น95มาอุ้ย
ใจเย็นลูก ลุก
อะไรอะไรคุยอะไรกันไม่ให้คุยมานี่ขึ้นมา
เป็นเด็ก หลบไป นี่เป็นเด็กดี
กินอะไรกันเนี่ย
นัดคนนี้ดีคบไว้เลย เป็นเด็กกตัญญู
อ้าว
เพราะว่าไม่ลืมตา มาปิดเลยเมื่อกี้เนี้ย
โอ๊ยฉันละเบื่อมุกแกจริงๆอ้าวมีอีกไหมคะมีอีกไหม
เอามีไหมมีไหม
มีอีกไหมมีอีกไหม เอามานี่ไงมาแล้วนี่ไงอุ้ยตายละ
ตาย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 
ลูก
โอ้ยนี่ลูกเขา
แต่เด็กเลยนะ
ไม่ต้องกรี๊ดนี่ลูกสาวเขา
แต่เด็กเลยนะแต่เด็กเลยนะเดี๋ยวก่อน
ใช่ป่ะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ฉันพูดผิด
อ่ะโอเค นะฮะเดี๋ยวยังมีเวลาอีกตอนท้ายนะขอเสียงตบมือให้น้องนัทหน่อยกรี๊ดหน่อยกรี๊ด
อ่ะ เอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบงานก็จะลงไปหาอีเด็กพวกนี้ก่อน
แรง
เสียงกรี๊ดนี่แบบว่านะอ่ะต่อเลยเพื่อไม่ให้ไปเสียเวลานะฮะ
แล้วชะนีเด็ก โอเค
ท่านต่อไปหมายเลข4นะฮะนาย กิตปกรณ์ศรีกิตติวัฒนานะฮะอายุ19ปีรุ่น98อ่ะเชิญ
เพิ่งจ บ มาเชิญมาขอเสียงปรบมือมา
นายกิติปกรณ์นะฮะ
น่ากินหรือเปล่าน่ากินหรือเปล่าเอาขึ้นมาดู
เบาๆเนิบๆ
เบาๆลูกหวาน
ดนตรีครับดนตรีสาว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหล่อนเมาอะไรเนี่ย จะขึ้นขั้นแรกหล่อนยังขยักขยักอยู่
ต้องไปรับไหมฮะ <laughs> ลูกสาวฉันอีกคนหนึ่งแล้วแหละ <laughs> แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออะไรตัว เอาใกล้ๆปากเดี๋ยวน้องไม่เดี๋ยว
สวัส
เฮ้ยชื่ออะไรอะบอกเขาไปสิ
ทำไมสั่นขนาดนี้ลูกตัวสั่นมากนี่เจ้าเข้าเหรอหรือหนาว
สวัส สวัสดีครับ ผมนายกิตประกรณ์ศรีกิติวนานะครับชื่อเล่นชื่อบุ้งบิงนะครับ
อะไรนะ
อะไรนะ อีกที
ชื่ออะไรขออีกที
วันมอวันมอผู้ใหญ่ข้างหน้าฟังไม่ถนัด
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อบุ้งบิงครับ
บุ้งเบ
บุ้งบิง
ง
เหมือนภาษาวัยรุ่นเหรอบุ้งบิงฟุ้งฟิงงุ้งงิงกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ขอเสียงให้บุ้งบิงหน่อย
แต่เดี๋ยวพูดเลยว่าสิ่งแรกที่ฉันเห็นเขาอะคือคิ้วอะ
เธอ เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นเอกลักษณ์
ขอโทษนะเธอบุ้งบิง พี่เขียนคิ้วหรือเดินลูดสังกะสีมาคะ
เขาเป็นเทรนอย่างนี้มา
เอาเทรนนะ
อ๋อเป็นเทรน
เทรนสามมิติ
อ๋อ เทรนสามมิติคิ้ว
อ๋อนี่คือคิ้วสามมิติ
อีโต้ คิ้วอีโต้คิ้วอีโต้ใช่ไหม
คิ้วสามมิติส่วนหน้าน้องอะ5มิติต้องมองถึง5มิติถึงจะดูดี
ต้องมองถึง5 ทีถึงจะดูดีได้ แต่ชื่อบุ้งบิง
บุงบิงอยู่รุ่นอะไร
แต่ที่สังเกตได้เมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
ไม่ใช่บุ้งบิงอย่างเดียว
ฮะ
ยังเดินตุ้งติ้งด้วย
เอาขึ้นมาข้างบนหน่อยเร็วไม่ใช่ข้างบนข้างหน้าหน่อยแนะนำ
เมาไปฉันชอบจัง
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
รุ่น 98 ครับ
รุ่น98อ่ะขอเสียงรุ่น98หน่อย
98 จบไปแล้วกี่ปีจบแล้วกี่ปี
จบไปแล้วกี่ปี
ก็
2 ปี
จบไปแล้วปีนึง
ปีหนึ่งอ่ะตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ปีเดียวอ๋อปีเดียว
เรียนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดิครับ
เอาสั้นๆได้ไหมเอาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันอ่ะ
อ๋อ คณะอะไรคณะอะไร
ศิลปศาสตร์สาขาภาษาญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ๋อภาษาญี่ปุ่นเฮ้ย
ภาษาญี่ปุ่น เฮ้ย
อย่างงี้ก็ต้องพูดญี่ปุ่นได้ดิ
อาริกาโต
อาริกาโตโกไซมะไฮ
อาริกาโตโกไซมั สคอนบังวะโคนิชิวะ
เอาพูด นี่ไงแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นเมื่อกี้มีคนญี่ปุ่นขึ้นมาบนเวทีเราด้วยแนะนำตัวซิ
โอ้เนี่ยแนะนำตัว โอ้ อะไรนะอะไรนะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกัปจิกมะ ไม่ใช่หรอ
อย่ามั่ว
ไม่มั่วไม่โอเคประทานโทษค่ะ
อย่า ไม่
ประทานโทษค่ะประทานโทษค่ะ
มา
เอาให้น้อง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 
こんばんは。
こんばんは。
はじめまして、私はガンと申します。ニックネームはブンです。
อ่ะ
ราชมงคลรัตนโกสินทร์大学から来ました。今、日本語のプログラムを勉強しています。第一年生です。よろしくお願いします。
อ่ะ เย้
ありがとうございます
อยากจะแปลเพราะว่าบางคน
อ่ะแปล
อาจฟังไม่รู้
เธอฟังญี่ปุ่นรู้เรื่องเหรอ
พูดมาประโยคหนึ่ง
อ่ะพูดไปพูดประโยคอะไรก็ได้อ่ะพูดไป
ทีละประโยคทีละประโยค ที่เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นี้พูดแบบเมื่อกี้นี้อ่ะเอาใหม่อ่ะ
こんばんは。
สวัสดีครับ
อ่า
เป๊ะเป๊ะปรบมือให้ฉันสิฉันแปลถูกอ่ะ
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
はじめまして、私はキプコンと申します。
มากันมามากกันมากมันจะนั่งมัดกันอยู่นะ เอาต่อ
เออเอาตบมือแปลถูกแปลถูก
ต่อพูดต่อไป
ニックネームはです。
มายุ่งเย้งเต็งเป้งกันตรงนี้นะเฮ้ยอะไรอ่ะ
พอแล้วพอเอาเรียกคะแนนเลยดอกไม้
โอเคเรียกคะแนนเรียกคะแนน
มาให้น้องบุงบิงเลยใครเตรียมดอกไม้มาเชิญเอามาดอกไม้เลยลูก
เชิญเลยเชิญเลย
มีสิต้องมี มา ดอกไม้อยู่ไหน
มีพี่เห็น เขาเตรียมมาเต็มคันรถเลยเข้าโรงเรียนไม่ได้
มี
มารถบรรทุกหนึ่งพี่แว่นแดง มารถอยู่จอดอยู่หน้านี้ ดอกไม้นะมาเต็มคันเลย แต่เราออกไปไม่ได้ไง
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ต้องบิ้วกันหน้าเวที
มีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ เอางี้มาแล้ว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 ไปรับลูกไปรับไปรับ
เดี๋ยว ติงข้างล่างบอกไม่กล้าเข้าใกล้กลัวน้องหนูไม่ใช่หมาบ้าค่ะพี่ขา น้องหนูเป็นคนค่ะ
น้องอ่ะไม่ใช่หมาบ้าแต่แกเป็นหมาบ้า
หนูเตรียมฉีดยาแล้ว
โอเคขอเสียงตบมือให้น้องบุงบิงด้วยเดี๋ยวเรามีเวลาอีกนะคะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณนะคะบุงบิงต่อไปเลยนะครับขอเชิญนะคะนางสาวสุภาวดีแนบน้อยน้องอุ้มครับเรียนเชิญน้องอุ้มเลยจ้าสาวด้วยพี่สาวนางสาวไทย
ลงเลยลูก ติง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 
แตงอุ้ยคนนี้สวย
ข้างบนโอ๊ย
แต่แด แต่แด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  แด
ตั้ม
แดแดแดอุ้ยสวยสวย
ตั้ม ตั้ม
หันไป
ตั้มหมุนตัว
สวัสดีงามๆลูกสวัสดีสวัสดีงามๆ
สวัสดีแบบนางงาม
น้องอุ้มจ้าแนะนำตัวเลยน้องอุ้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวดีแนมน้อยนะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มเงินค่ะ
อุ้มอะไรนะ
อุ้มเงินค่ะ
เอาอุ้มเงินอุ้มเงิน
อุ้มเงินเหรอ
ชื่อดีด้วย
ตายตายตาย สาวเดิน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 รอบหนึ่งเดิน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  เสียงกรี๊ดมาเสียงกรี๊ด
ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข5นะคะ
5
นางส สุภาวดีแนมน้อย หรือว่าน้องอุ้ม
อุ้มเงินอุ้มเงิน
อุ้มเงินนะฮะ
สัดส่วนของเธอ24 24 24บางมากเลยลูกเอ้ยข้างหน้าข้างหลัง
นี่คนหรือไม้บรรทัด ส่งเข้าประกวดโดยภาพยนตร์เทพธิดากล้านอนหงาย
จ้า
นะคะปีที่จบจากโรงเรียนราชโอรสคือปี 2555 รุ่น 98 นะคะ
นะคะ
โอเค โอ้ยรุ่น 91 พูดผิดรุ่น 91 นะฮะน้อง
จบการศึกษาปริญญาตรีนะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการเงินนะคะ
ที่ไหนที่ไหน
ราชมงคลพระนครค่ะ
อ๋อพระนครราชมงคลพระนครนั่นเองนะลูก
ใช่ค่ะ
หนูพูดไปเดี๋ยวพี่จับผมให้ลูกไป
<laughs> ไม่ต้อง เรียกคะแนนเลยเรียกคะแนนเลยขอดอกไม้เลยขอดอกไม้เลย
พูดดีๆเอาลูก
ค่ะก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ม.1 เลยนะคะม.1 ยังม.6 เลยก็มีความผูกพันแล้วก็รักที่นี่มากด้วยค่ะ
โอ้โหอยู่นาน
แล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นแบบเหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้ได้ถึงจนถึงทุกวันนี้อะค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกวันนี้ด้วย
สุดยอดค่ะลูกค้า พูดต่อไป
ดอกไม้ดอกไม้มาเลยดอกไม้ให้น้องอุ้ม
ดอกไม้มาเลย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วดอก
รุ่น 91 นะคะรุ่น 91 อย่าให้น้อยหน้านะรุ่น 91
รุ่นเดียวกับคาชาค่ะ
อ๋อรุ่นเดียวกับคชา
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย รุ่นเดียวกับคชาคชาหันมามอง
รับลูกรับ
คชาหันมามองแล้วบอกเฮ้ยใครวะ
คชาบอกไม่รู้จัก
คชาบอกเฮ้ยใครวะ
อุ้ย
เฮ้ย ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม โอ้มันได้จ้า ฉันไม่ยอม
เนี่ย เฮ้ยคชาให้ดอกไม้พูดเลยวันนี้นางถึงบง
เธอมีสิทธิ์ เธอมีสิทธิ์อะไรนักหนาที่คชาจะมามอบดอกไม้ให้
แค่อยู่รุ่นเดียวกันแค่นี้อะไรอ่ะโอ๊ยอารมณ์เสีย
เฮ้ย คชาถามคำเดียว คชาจำเธอได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
จำได้คชาจำได้คชาจำทุกคนในโรงเรียนนี้ได้หมดเลยเพราะว่าคชาน่ารัก
ยกเว้น เอ๊ นี่พี่พูดก็พูดมาก็ถูกพูดมาก็ถูกเพราะว่าคชาจำทุกคนในโรงเรียนนี้ได้ทุกคนเลยยกเว้นเราสองคน
ไม่ ทำไมฮะ <laughs> โอเคขอเสียงดูให้น้องอุ้มเงินด้วยนะคะ
เย่เย่เย่
โอเคและ
ไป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  ไป
โอเคและตอนนี้นะฮะก็ถึง เวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้ว
มันไม่ใช่ทุกท่านทุกคนเสมอไป
ทำไมฮะ
โดยเฉพาะติ่งติ่งข้างหน้าเนี่ยรอคอย
อยากเจอคชาหรือยัง
ใจเย็นเจ๊
เจ๊
นี่
อยากแล้วเมื่อกี้จะกินหัวเพื่อนข้างๆเลยเนี่ย
โอ้ อยากแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องๆที่ถ่ายรูปกับคชาอยู่เดี๋ยวต้องเบรกแป๊บหนึ่งแล้วนะคชาจะต้องมาเตรียมตัวข้างๆเวทีแล้วนะลูกนะ
ครับ นะคะถึงคิวแล้วลูกนะ
คชาเตรียมตัวเลยลูกข้างๆเวทีเลยนะคะติ่ง
ถึ งคิว ที่รักที่รักถึงคิวที่รักแล้วนะ
เดี๋ยวมาข้างเวทีเลยครับคชาเดี๋ยวคชาเราข้างเวทีก่อนนะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมยังเอาหันมา
เงียบอ่ะ
พร้อมที่จะพบกับคชาหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อย ไม่อ่ะเบา soft มาก
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
soft เวอร์ มีการต่อ